อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา นั่งเบิ่งรูปเก่าสองเฮาที่เก็บไว้ความทรงจำหัวใจตอนที่สองเฮายังมีกันแต่ก็ฮู้ดีบ่มีโอกาสไปถ่ายแล้วมองนั้นเจ้าอย่างไปไกลสุดฝันเกินตา น้องก็ยังคิดฮอดบางเวลาก็ยังคิดถึงความหลังครั้งหนึ่งที่สองเฮาเคยผ่านมาแต่ก็ฮู้ดี ว่าบ่มีค่าเจ้าคงบอกกลับมาน้องเข้าใจ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลงง่ายได้ แม้สิฮู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่คงเฮ็ดอิหยังบ่ได้ อีกแล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเฮาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลงง่ายได้ แม้สิฮู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่คงเฮ็ดอิหยังบ่ อีกแล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีภัยอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มือนี้หักเขาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุด อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีภัยอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มือนี้หักเขาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง แต่มันเป็นเรื่องดีที่สุด ในชีวิตน้อง สวัสดีครับแนะนำการเล่นเพลงหนังเรื่องเก่าของเนสกาแฟนะครับศรีนครนะฮะ อ่าสำหรับเพลงนี้นะครับผมจะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด B นะครับ อ่าเราจะมาเล่นในคอร์ดง่ายนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นในกลุ่มของคอร์ด C major นะครับ อ่าคอร์ด E minor A minor นะครับคอร์ด F คอร์ด G ครับผม เล่นคอร์ด D minor อ่ากลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับผม อ่าแล้วก็ สำหรับการตีคอร์ดนะครับเพลงนี้ก็ส่วนมากจะเน้นจังหวะครึ่งห้องนะฮะ ครึ่งห้องแล้วก็จะมีเต็มห้องด้วยนะครับผม อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อ่าส่วนจังหวะนี้นะครับผมจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงนะครับผม อ่าสำหรับจังหวะเต็มห้องนะครับจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็จะใช้แค่สองจังหวะนี้ก็สามารถเล่นเพลงนี้จบเพลงนะครับผม ก็แนะนำการตีคอร์ดง่ายๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม